รถใช้งานมาน้อยและที่สำคัญน้องเป็นรถปี 2019 ค่ะสำหรับคันนี้เปิดแคปแล้วเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวโชว์เปิดแคปกันสักครู่นะคะ จะถอยหลังนะคะ ลูกค้าใส่เกียร์ถอยหลังนะคะ ก็จะขึ้นหน้าจอแสดงผลตรงนี้เลยอัตโนมัตินะคะ ใช้ดอกเบี้ย 2.99 ค่างวดของน้องจะอยู่เพียง 6,000 กว่าบาทเท่านั้นนะคะ อันนี้คือเรทฟรีดาวน์เลยนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับเซลล์แต้วบอยรถบ้านสาขาชะอำนั่นเอง ต้องบอกอย่างนี้เลยนะคะ ว่าสาขาที่แต้วยืนอยู่นี้มาง่ายมากๆเลยค่ะ ลูกค้าพิมพ์เข้าไปใน Google Map ได้เลยนะคะ บอยรถบ้านสาขาชะอำนะคะ ก็จะขึ้นเลยนะคะ เป็นที่นี่นะคะ ขาขึ้นกรุงเทพนะคะ ใครที่อยากได้รถก็อย่าลืมนึกถึงเรานะคะสำหรับวันนี้แน่นอนเซลล์แต้วจะมีรถสวยๆมารีวิว ให้ลูกค้าได้เลือกดูเลือกชมกันนั่นเองค่ะ มาเลยสำหรับคันนี้นะคะเป็น Mazda นะคะ BT 50 นะคะ ต้องบอกเลยว่ารถคันนี้สภาพ 99% นะคะ รถใช้งานมาน้อยและที่สำคัญน้องเป็นรถปี 2019 ค่ะ เรามาดูรูปโฉมกันเลยนะคะ กระจังหน้าของเขานะคะ จะออกสีเทาเข้มนะคะ และตัดด้วยโลโก้ Mazda แบบโครเมียมแบบนี้นะคะ รูปหน้าของเขาจะมีความมนนะคะ ไม่คล้ายกับรถรุ่นอื่นเลย ถ้าไม่ใช่แบรนด์ของเขานะคะ ความพิเศษของ BT 50 นะคะ ก็จะมีฟังก์ชันหลากหลายมากมายเลยทีเดียวนะคะ มาเดี๋ยวเรามาดูกันนิดหนึ่งนะคะสำหรับตัวนี้จะมีไฟตัดหมอกมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ และที่สำคัญนะคะจะได้ล้อเดิมแม็กเดิมนะคะ โลโก้ Mazda แบบนี้เลย มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างให้นะคะ เพื่อ safe น้องเป็นตัวสูงนะคะ เพราะฉะนั้นจะมีราวบันไดให้แบบนี้เลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูภายในกันนิดนึงว่าภายในของเขาเป็นยังไงกันบ้างนะคะ สำหรับคันนี้เปิดแคปแล้วเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวโชว์เปิดแคปกันสักครู่นะคะ ด้านหลังกว้างขวางขนาดกำลังพอดีนะคะ นั่งได้สะดวกสบายแน่นอนนะคะ ด้านหลังก็เป็นเบาะหนังด้วยนะคะ ส่วน ตัวเบาะคู่หน้านะคะ จะเป็นเบาะผ้าสปอร์ตนะคะ ไม่ดูดฝุ่นนะคะ เดี๋ยวเต้าจะพามาดูภายในนิดหนึ่งนะคะ สำหรับพวงมาลัยของเขานะคะ ก็จะเป็นโลโก้มาด้าสวยงามแบบนี้เลย ต้องบอกว่าพวงมาลัยของเขาขนาดกระทัดรัดพอดีมือนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือชายนะคะ ตัวนี้นะคะมีระบบแอร์นะคะ ระบบเครื่องเสียงนะคะ ระบบแอร์ก็จะเป็นล็อกนะคะ ใช้งานง่ายนะคะเดี๋ยวเราลองมาใส่เกียร์กันดูนะคะสำหรับคันนี้เป็นเกียร์ manual นะคะ พอเราถอยเกียร์หลังแล้วนะคะ นี่เลยหน้าจอของเขานะคะ ฟังก์ชันมีให้ครบนะคะ ในกรณีถ้ารถจะถอยหลังนะคะ ลูกค้าใส่เกียร์ถอยหลังนะคะ ก็จะขึ้นหน้าจอแสดงผลตรงนี้เลยอัตโนมัตินะคะ เพราะฉะนั้นเหมือนที่แต้วบอกเลยว่ามันน่าใช้งานมากๆนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันค่ะ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com
สำหรับตัวนี้นะคะ ด้านหลังจะมีสัญลักษณ์นะคะ Hi-Racer แบบนี้เลยนั่นหมายความว่ารถคันนี้เป็นตัวสูงนั่นเองนะคะสำหรับไฟท้ายของเขานะคะ ต้องบอกเลยว่าดวงตาของเขาออกมาแบบสวยงามแบบนี้เลยนะคะ คล้ายๆกับหยดน้ำนะคะเรามาดูด้านหลังกันนิดนึงนะคะ มือจับจะเป็นโครเมียมนะคะ และเขาจะมีกล้องนะคะ เมื่อสักครู่ที่แต้วได้ใส่เกียร์ถอยหลังให้ลูกค้าดูก็จะมีกล้องตัวนี้นะคะ เป็นตัว safe เป็นตัวทำงานในการถอยหลังได้อย่างดีกันเลยทีเดียวนะคะโลโก้ BT50 Pro นั่นเองนะคะ ต้องบอกเลยว่ารถอเนกประสงค์เป็นกระบะตอนครึ่งเปิดแคปนะคะ สภาพน่าใช้งานนะคะ ด้านหลังนะคะแม็กไลเนอร์เหมือนยังไม่ได้ใช้งานมาเลยนะคะแม็กไลเนอร์ก็เป็นของศูนย์กันเลยทีเดียวนะคะ เรามาดูกันนะคะว่ารถปีใหม่ไมล์น้อยขนาดนี้นะคะบอยรถบ้านของเราตั้งราคาขายไปที่เท่าไหร่นะคะ ราคาจะน่าใช้แค่ไหนนะคะ ต้องเน้นย้ำอีกสักนิดนะคะ ก่อนเรามาแจ้งราคานะคะ บอยรถบ้านของเรานะคะ มีดอกเบี้ยนะคะ จัดได้ 7 ปีนะคะ ถึง 7 ปีกันเลยทีเดียวที่ 2.99 นะคะอันนี้คือ rate 7 ปีเลยนะคะ เพราะฉะนั้นค่างวดจะถูกลงจากดอกเบี้ยทั่วไปต่อเดือนก็อยู่ที่ rate 2,000 บาทกันเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นเป็นทางเลือกที่ดีนะคะ ที่ลูกค้าจะมาจับจองและขอใช้โปรโมชั่น 2.99 นะคะ ในกรณีรถเก๋งนะคะ และรถปีใหม่สามารถใช้ดอกเบี้ยต่ำสุดได้เลยที่ 2.79 โอ้โห ต้องบอกเลยว่ามาบอยรถบ้านมีแต่ได้กับได้นะคะสำหรับคันนี้เป็นรถปี 2019 นะคะ บอยรถบ้านนะคะ ขายให้ลูกค้าเพียง 429,000 บาทเท่านั้นค่ะ ถูกมากๆเลยใช่ไหมล่ะคะ ต้องบอกเลยว่าสำหรับคันนี้ในกรณีเข้าเงื่อนไขนะคะ ใช้ดอกเบี้ย 2.99 ค่างวดของน้องจะอยู่เพียง 6,000 กว่าบาทเท่านั้นนะคะ อันนี้คือเรทฟรีดาวน์เลยนะคะ แต่ในกรณีถ้าลูกค้าไม่เข้าเงื่อนไขนะคะค่างวดของน้องก็จะอยู่ที่ประมาณ 7,000 กว่าบาทเท่านั้นค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะอยากออกรถสักคันนะคะ ให้แวะมาได้เลยที่บอยรถบ้านของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นโปรโมชั่นฟรีค่าจัดค่าโอน ค่าดำเนินการในเดือนพฤษภาคมนะคะ และก็ยังมีนะคะ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ระบบของเหลวให้ลูกค้าด้วย 10,000 โลแรกนะคะ ต้องบอกว่าไม่มีที่ไหนคุ้มเท่าที่นี่แล้วนะคะสำหรับใครนะคะที่กำลังมองหานะคะ รถใช้สักคันเข้าไปดูได้เลยที่ YouTube ของบอยรถบ้านนะคะ กดถูกใจกดถูก Subscribe ไว้และเข้ามาดูได้ที่เพจบอยรถบ้านของเราด้วยกันทั้งหมด 4 สาขาได้เลยนะคะ ถูกใจเซลล์ท่านใดหรืออยากจะซื้อรถกับเซลล์ท่านใดนะคะ ก็อย่าลืมติดต่อมาที่เพจบอยรถบ้านของเราได้เลยนะคะสำหรับเซลล์แต้วเองนะคะ ก็จะมีลิงก์ไลน์และเบอร์โทรอยู่ด้านล่างนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าลูกค้าสนใจก็อย่าลืมติดต่อมานะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย